กลับบ้านเลยเจอแม่ขายที่บ้าน
หลังคาเรือนแป๊บเดียว
น้อยจัง อยู่หรือเนี่ย
สวัสดีครับทุกท่านผมยินดีสู่รายการ
คุณครูเฮ้ย จริงๆเออมึงต้องนัดกูก่อนเดี๋ยวมึงจะพูดอะไรอ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมยินดีสู่รายการ
คุณครูพาเที่ยว
เย่ แล้วในทริปนี้นะครับผมเราจะไปติดตามกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวขอเชิญพบกับคุณช่างแก้วครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพากันไปเที่ยว เริ่มต้นทางนะครับที่นครสวรรค์นะครับปลายทางที่โคราชนะครับเราจะไป บ้านคุณนัทกันนะครับบ้านคุณนัทเขาอยู่โคราชนะครับเดี๋ยวจะพาเขาไปเยี่ยมพ่อนะครับก็เดี๋ยว ให้ทุกท่านนะครับติดตามชมนะครับว่า ระหว่างการเดินทางนะครับว่าจะมีโหดมันฮาสักแค่ไหนหรือว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าจะเดินทางอย่างปลอดภัยเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปั๊มปตทหงชวลิต จังหวัดไหนนะสุย
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สิงห์บุรีอากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาว นี่ก็เป็นสมาชิกของเรานะครับ ที่กำลังไป เติมน้ำมัน ผัดกันไปเติมน้ำมันครับเดี๋ยวเรา จะมาดูสภาพแต่ละคนกันนะครับ
บอกซิทำอะไรร่วง
เท่าไหร่
บอกซิ
โทรศัพท์ร่วง โทรศัพท์ร่วง
โทรศัพท์ร่วงเป็นไงครับโทรศัพท์
โอ้โหเกือบแตก
นู่นๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สภาพเป็นไงครับ
ช่างเรามาแล้ว
นี่นี่มาดูสภาพนี่
สภาพ ขับไปอยู่ๆโทรศัพท์ร่วงเหรอครับ
นี่
ป๊อด
เอาไงเอาไง
ปิดปิดปิดหน้าจอปิดหน้าจอ ครับนี่ครับ เป็นร่องรอยนะครับของโทรศัพท์รุ่นอะไรครับรุ่นอะไรครับ
Oppo ครับผม
ออปออป Oppo Oppa นะครับผมรุ่นนี้สปอนเซอร์ได้นะครับผมทนทานดีไหมครับ
ทนมาก
ทนมากนะครับ นี่เป็น รถช่างแก้วนะครับผม วันนี้ช่างแก้วเรากำลัง
ไม่ไม่ไม่นั่นเราแล้ว
จดนะครับว่าโคราชที่ไหนเด็ดมาก
เฮ้ยไม่ใช่ครับ กำลังเช็คระยะทางนะครับว่าเราวิ่งมากี่กิโลแล้ว
อันนี้เป็นเชฟนัทแดนแดนอุทัยนะครับผม
หนาว
วันนี้เชฟนัทไม่ได้ทำอาหารมาใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำมาครับ วันนี้เป็นทริปกินข้าวนอกบ้านครับ
ที่กินข้าวนอกบ้านนะครับเชฟนัท
หาซกเล็กกิน
ตกเล็ก ซอยจุป่ะ
ให้จุแล้วจุไม่ไหว
ตรงนี้เขากำลังฮิตซอยจุกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาซอยจุที่โคราชกินกัน
มีหรือเปล่า
นี่ครับเป็นสภาพรถแต่ละคันนะครับ
ไม่ไม่ไม่มาเลย นู่นนู่นไปดูคนหลับด้วย
จะถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่หันหันไปเซ็ตผมนู่นค่ะ
ตอนนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณนะครับ
อำเภอสีคิ้วครับปตทสีคิ้ว
ปตทสี่คิ้วนะครับผมตอนนี้เรา
จังหวัดนครศรีธรรมราช
อืมไม่ใช่
นครราชสีมา
นครราชสีมานะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงจุดหมายอ่าจุดหมายแรกครับ เป็นที่ไหนครับคุณแก้วครับ
จุดหมายแรกก็จะไปที่
มึงก้มหน่อยมึงก้มก็ไม่เห็น
จุดหมายแรกก็จะไปที่ย่าโมครับเดี๋ยวอ่าหลุดนี่ปั๊มสุดท้ายครับพอเติมน้ำมันปั๊มนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปเจอกันที่ย่าโมอีกหนึ่งรอบครับ
อ่าครับผม เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศตอนที่อยู่ที่ยาโมอีกรอบหนึ่งกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ขับรถกันนะครับผม
เสื้อกันหนาวสี่ตัวแล้วครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อ่าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแล้วนะครับผม อ่า มีประวัติยังไงครับ เกี่ยวกับที่นี่ครับผม
ครับยาโมครับ
มีมีประวัติยังไงบ้างครับที่นี่ครับ
ก็เป็นอ่า วีรบุรุษนะครับผู้กล้า แห่งนครราชสีมาครับ
โอเค อ่า เป็นวีรบุรุษนั่นเองเขาเรียกว่าอะไรนะวีรสตรี
เออวีรสตรีวีรสตรี
เป็นวีรสตรี
ใช่
ถามถามพูดภาษาไทย
อ่ะถามครูภาษาไทยครับครูครูภาษาไทยครับ
ไหนแล้วกล่องอยู่ไหนแล้วโอ้ยเซเซ
อ่า กล้องอยู่นี่
อ๋อ
อ่ะท้าวสุรนารีนี่มีประวัติความเป็นมาไงบ้างครับ
ก็ท้าวสุรนารีนะครับก็ท่านก็ได้อ่าเป็นผู้นำนะครับในการอ่า อ่านำชาวบ้านนะครับมา ต่อสู้กับพม่านะครับขับไล่กับพม่านะครับเพื่ออ่า เอ่อเขาเรียกยังไงอ่ะ ต่อสู้เพื่อที่จะยึดครองดินแดนเรากลับคืนมานั่นเองนะครับ
อืม
ก็เป็นถือว่าเป็นแกนนำเป็นตัวหลักนะครับก็เลยท่านก็เลยได้รับการยกย่องเชิดชูนะครับอ่าให้เป็นท้าวสุรนารีนั่นเอง
อ่า
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยสำหรับฉบับคุณครูพาเที่ยว
อืมโอเคครับ
ฉะนั้นอ่าเที่ยวเราเที่ยวได้แต่เราก็ต้องมีเขาเรียกว่า
ความรู้ด้วยใช่เที่ยวได้แล้วก็มีความรู้ด้วย
ความรู้ด้วยนั่นเองครับผม แม่
นะครับ
ถือว่ามีสาระกันเลยทีเดียว
โอเคครับผม
อ่าถาม
ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่เมืองโคราชนะครับก็ ยะโมนะครับก็ถือว่าเป็นเอ่อ ลองเป็นสิ่งสำคัญรองจากศาลหลักเมืองเลยนะครับ ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะมากราบไหว้บูชาได้นะครับขอพรแล้วก็มีนี่ด้วยประตูชุมพลนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าใครมาลอดนะครับ ก็เขาว่าจะได้เนื้อคู่นะเออเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะลองไปลอดกัน
ทำไมมาย่าโมเหมือนมาไม่ถึงโคราชนะครับเนี่ย
อ่าใช่ถ้ามาไม่มาย่าโมเหมือนมาไม่ถึงโคราช
อ่าขอถาม
ต้องมา
ถามความรู้สึกครับว่าคุณนัทเคยมาไหมครับ
ครับ อ่าเคยมาครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
อ๋อครั้งนี้เป็นครั้งที่สองตอนนั้นตอนนั้นมาขอพรอะไรครับ
โอ้ไวเฉยๆ
เอาไว้เฉยได้ได้รอดไหมได้รอดไหม
ไม่ได้รอดครับ
อ๋อไม่ได้รอดวันนี้จะมารอดไหม
ไม่รอดครับ
อ๋อไม่รอด <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ
Yes, is the orange orange gate.
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่ง ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ให้คุณนัทเนี่ยอ่านประวัติของประตูชุมพลกันนะครับผม โอเคครับคุณนัทครับผม
ต้องต้องฟังให้ดีนะฮะ เทปนี้ต้องตัดออกนะฮะ City Great World and most of นครราชสีมา
เฮ้ยอ่านนครราชสีมาออกด้วยครับท่านผู้ชมครับ
Were all concrete during this three loss of about one two three G five hundred อะไรไม่รู้ ago
เยียเยียเยีย
or year ago come ชุมพล Guess is the only guess อันนี้อ่านไม่ออก
รีเมนรีเมน
remains
standing
standing Ted to today today ชุมพล
today today
get and อันนี้ this
อี
เอ่อ is surrounding
นี่แหละ
อ๋อคือว่าอายเขา
ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นอ่าภาพของประตูชุมพลเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าประตูชุมพลเนี่ยเป็นประตูเมืองของนครอะไรครับคุณนะครับ
นครราชสี
อ่าเป็นของนครราชสีมา
แนวตั้งแนวตั้ง
ซึ่งเขาบอกว่ารวมกำแพงเมืองกับคูเมืองเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าเป็นสิ่งก่อสร้างคูเมืองคือคืออะไรครับคุณนัทครับ
คูเมืองเปรียบเสมือนน้ำที่ล้อมรอบเมืองอ่ะ
อ่าเป็นน้ำที่ล้อมรอบเมืองนั่นเองครับซึ่งมันจะเป็นอ่าสัญลักษณ์หนึ่งของตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับซึ่ง
ไอ้ยังกับเทเลอะไร
ถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาครับอ่าสมัยอยุธยาเกิดขึ้นพศใดครับ
โอ้โห ต้องถามครูสังคมมาครูสังคม มาตอบคำถามหน่อยสิ อยุธยาอยุธยาอยู่พศอะไร อยุธยาอยู่พศอะไร อ้าวถามตากล้องได้ไหม
ตากล้องรู้ไหมตากล้อง
ตากล้องรู้ไหมฮะครูสังคม
ตากล้องก็ลืมครับ
อ้าว เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะประตูชุมพลเนี่ยยังคงมีรูปลักษณ์เดิมอยู่ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาสร้างกองแผนโดยกองแผนเนี่ย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาสร้างยังไง ปัจจุบันก็ยังมีให้อยู่ให้เห็นเป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นประกอบไปด้วยหินทรายแล้วก็ศิลาแลงก้อนใหญ่ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันเป็นหินแบบเป็นก้อนใหญ่มากซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพวกเครื่องจักรอะไรพวกนี้มันก็ยังไม่มีเขาก็คิดอันนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้เกี่ยวกับแรงงานคนอะไรเงี้ยก็น่าจะใช้คนจำนวนมากในการสร้างนะครับถ้าถ้าถ้าผิดถ้าถ้าถ้าข้อมูลผิดไปโทษคุณนัทครับผม
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เขาบอกว่าเอ่อเขาบอกว่าเนี่ย ต่อมาเป็นกำแพงออกไปสองฟากข้างเหนือกำแพงไปจะมีบ้านเรือนไทยหลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่งทำด้วย ไม้แก่นเรียกว่า หอรบ หลังคามุงกระเบื้องช่อฟ้าใบละใบละกาครับคุมกำแพงที่ต่อไปสองข้าง สำหรับประตูชุมพลเนี่ยความหมายชุมพลก็คือ เอ่อเป็นประตูที่เอาไว้เตรียมเขาเรียกว่าอ่าพลไพร่ไว้ออกศึกนั่นเองก็คือเปรียบเสมือนแบบเวลามีศึกมีอะไรเงี้ย คนที่เอ่อเขาเฝ้าอยู่ข้างบนเขาจะเห็นก่อนแล้วเขาก็จะเรียก อ่าเขาเรียกว่านะกำลังรบหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรทหารอ่ะออกมาตีออกมาสู้อะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประตูชุมพลนั่นเองครับผม ก็ขออภัยครับที่พูดตะกุกตะกักครับหนาวมากครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม
A few moments later.
ครับสวัสดีเป็นทางการอย่างอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็มาแวะ อ่ากินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวเราแพนกล้องไปดูครับ ข้าวเช้าครับข้าวเช้า
ตาจะไม่ลืมแล้ว
คณะน้าหมูกรอบ
เดินหายไปทางโน้นมั่ง เลย
สวัสดีครับไปแล้วมื้อเดียวจะกินด้วย
รีวิวหน่อยครับรีวิวข้าวหน่อยครับ
อืม อืม
โอ้
เดี๋ยวลองน้ำจิ้มเขาดิ โอเค
โอเคครับก็เช้านี้ครับเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกัน นะครับขาหมูยามเช้า
มีหอยด้วย
เฮ้ยใครเล่นแล้ววะเฮ้ย
เป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ครับ ในการ เขาเรียกอะไร ดูแลความปลอดภัยของรถครับ
อย่าเรียกนวัตกรรมนะครับเรียกนวัตกรดีกว่า
แล้วก็สามารถสตาร์ทเองได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจครับ นี่ครับ
อืม
เรียบร้อยครับ ดับแล้วครับ เดี๋ยวมันกินแบต มาเติมพี่ไม้ใช่ไหมได้
เติมน้ำมันปะ
ไม่เติม
เติมไหม
ยังเยอะเยอะไปละ
ไม่รู้
เอาเปิดดิ
เปิดไว้แล้วเอานั่นออก
ใช่
ก็นาปัดดูไม่ได้เลย เดี๋ยว เป็นครั้ง
โก โยมิ
เขียวหมี่ก็มา นี้เราอยู่กันที่ อ่าปราสาท หินพิมายนะครับ
จังหวัดตราด
จังหวัด
ยะยะโสธร
ยะโสธร ยะโสธรอะไรเราไม่ใช่ จังหวัดอะไร อยากรู้ก็ไปหากันเอานะครับผมไม่บอก เอะเอะ